เอาละครับ เอาอีกแล้วครับไอ้พวกนี้ อยู่บ้านดีๆไม่มีความสุข
ทำหาเรื่องเจ็บตัวครับ
นี่ครบทีมอีกแล้วครับ นี่ครับเราต้องพาเซียนรถด่วนมาครับ มาทุกวันไม่เจอครับ สวัสดีครับอยู่กับผมท้าพาพรานนะครับในวันนี้เราจะไปนอนป่านะครับ อ่าเราจะไป หาอาหารตามอ่าลำห้วยตามแม่น้ำนะครับว่าจะมี พวกกบพวกปลา ให้กินหรือเปล่านะครับ เราจะไปค้างคืนหนึ่งคืนนะครับ ติดตามดูนะครับ
ผมไม่เห็นนอนเลยกัน
ก็ได้ผักกูด ได้ผักกูดมาเยอะนะครับ
ต่อที่หมอกูน้องเป็นอะไรจังครับ
นี่ เดี๋ยวเรา
ไหนๆมาแล้วก็เอาให้ครบสูตร
ครับคืนนี้ เราก็ มีอาหารนิดหน่อยนะครับ เราได้ กบตัวเล็กตัวน้อย
โอ้ไอ้เหี้ย
ทำแกงนะครับ นี่ เป็นตาแซ่บ
วันนี้เชฟจู่มา ซื้อตัวมาจากเราเรา
ถ่ายแล้วนะชอบถ่ายน้องนะชอบถ่ายจะน้องนะผมจะไล่เลย
อ้าวสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องพิทักษ์พาพานนะครับ วันนี้ ผมก็เป็น เอส ซี ของพิทักษ์พาพานนะครับ
วันนี้มาติดตาม
อ่าเข้าป่ามาอยู่กับพิทักษ์พาพานสักคืนหนึ่ง ก็บรรยากาศในรวมก็ประมาณนี้นะครับมันมืดแล้วเนาะ มันมืดแล้วก็มองเราไม่ค่อยเห็นแต่ว่า ก็บรรยากาศก็ธรรมชาติอินธรรมชาตินะครับ ก็สนุกมากเลยนะครับเพื่อนๆ
นี่
ใครที่ติดตาม
เข้าไปมาแล้ว
อยากจะใช้ชีวิตแบบนี้บ้างก็ติดต่อได้เลยนะครับพิทักษ์พาพานนะครับ
ถ้าอยากมานะครับ
ก็ สำหรับ
บอกไว้ก่อนนะไม่ให้มา
สายลุยนะครับเนาะเพราะถนนมันก็ สุดทรหด โหดจริงๆ สำหรับสายลุยจริงๆนะครับ ถ้าใครคิดว่าใจ ใจแล้วก็
ถ้าอยากมานะครับ
ร่างกายพร้อม
ไม่ต้องติดต่อมานะครับ
ก็มาได้เลยนะครับเนาะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
เพราะว่าเราไม่ให้มา
ถนนที่เรา ได้เดินกันมาก็ บอกได้เลยว่า อ่าหลายหุบเขานะ มันใส่ลุยจริงๆอ่าต้องเตรียมตัวเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับ แล้วก็ อ่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้อง
ต้องมีมอไซค์ด้วยพี่
มากินมาอยู่แบบธรรมชาติ ต้องเตรียมการ อ่าก็ไม่ต้องมีอะไรมากหรอกครับผ้าเปผึ่งนึงก็แบบ บ้านๆนะครับ คนป่าคนดอยเนาะ อ่าถ้าใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า ก็หลายๆอย่างเลยแต่ว่าคงอยากให้เห็นไม่ได้เนาะบรรยากาศเนาะ ก็มันมืดแล้วจริงๆเอาไว้ให้ถ้าโอกาสหน้าถ้า อ่าจะพาไปพรานที่ไหนยังไงก็เนาะ อ่าถ้ามันยังไม่มืดจริงๆก็ จะ พยายามจะให้เห็นบรรยากาศไปรอบๆหรือว่าอาจจะเป็นช่วง เช้าๆอะไรนี้เนาะ อ่าอาจจะได้เห็น 我也给他那了，
<laughs>
โอ้ผมไม่
嗯，我也是ผู้บรรยาย